สวัสดีครับผมถังเรสซิ่งนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอสตาร์สี่พันครับ ทีมงานริมคลองเรสซิ่งก็จะขายนะครับ วันนี้ผมเอามาลองเลยครับ อัดได้แล้วประมาณห้าร้อยก้อนครับอัดได้สามสี่วันแล้วครับ ที่ลงคลิปครับ เอา แอล ห้าศูนย์ของผมลากนะครับแต่ก่อนผมลากเจ้าหนึ่งสองสี่แมสซี่นะครับหวานเจี๊ยบ นี่นะครับ ก้อนสตาร์ครับสวยเหมือนเมสซี่หนึ่งสองสี่ของผมขับนะครับนี่ครับ แอล ห้าสิบ นะครับ ทีมงานทีมงานริมคลองเรสซิ่งนะครับ อันนี้ ผมเอา แอล ห้าสิบ ลากครับ ว่ารถของเราเนี่ยอัดได้จริงหรือเปล่าครับคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สตาร์สี่พันครับติดสวยครับ นี่นะครับทีมงานริมคลองเรสซิ่งครับ ใครเขาบอกว่าคันเล็กลากคันใหญ่ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ครับ ผมกำลังตีเองครับดูก้อนฟางของสตาร์ครับ แหมสวยเหมือนกันครับนี่ครับหน้างานสตาร์ครับ นี่ครับ แอล ห้าสิบ นะครับของมินิของผมครับถ้าใครเคยติดตามผมก็ จะเห็นผมขับแต่เมสซี่ครับหนึ่งสองสี่ป้ายเหลือง ไอ้เจ้าหวานเจี๊ยบครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาครับ ดูก้อนฟางเขาสวยๆทั้งนั้นนะครับ ดูได้ครับ นี่ครับ สนใจก็ทักมาครับ นี่ครับก้อนของสตาร์นะครับ ก้อนสตาร์สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ใหญ่ยาว สนใจติดต่อได้ครับทีมงานเลสซิ่งครับหรือว่า ต่อผ่านผมก็ได้ครับ ไม่มีค่าในหน้านะครับเพราะว่าของรถทีมงานเราเองครับมีอยู่สามคัน เมสซี่หนึ่งสองสี่สองคัน กับสตาร์สี่พันครับ มาลองมาขับดูครับถูกใจก็เอาครับ ขอฝากคลิปไว้ด้วยครับสวัสดีครับ